อ่ะโอเคมาแล้วเนาะ เข้าได้กันหรือยังอ่า ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค โอเค มาละ โอเค hello my student welcome back to English My Mini and welcome to English class โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเด็กๆเนาะที่เข้ามาชม คลิปวิดีโอการสอนของคุณครูมินนี่นะคะ Lesson today is my school things my school things อ่าบทเรียนวันนี้เราเข้าสู่ เรื่อง my school things ก็คืออะไรคะ สิ่งของที่อยู่ในโรงเรียนของฉันอ่า ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ unit two and lesson one ตอนนี้เราเนื้อหาของเรานะลูกเข้าสู่ unit two ก็คือบทเรียนบทที่สอง lesson one ก็คือบทหนึ่งเนาะ unit นี่แปลว่าหน่วยนั่นเองนะคะ Oops sorry sorry อ่า เรามาดูซิเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ my school thing เป็นแปลว่าอะไรนะอ่าสิ่งของที่อยู่อะไรคะ ที่อยู่ในโรงเรียนของฉัน หรือจะเป็นสิ่งของที่อยู่ในห้องเรียนของฉันก็ได้ โอเคเนาะ อ่ะ เรามาฝึกอ่านออกเสียง อ่านตามด้วยนะลูก อ่า number one listen point and say โอเค เรามาดูอ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ คอมครูมินี่เป็นอะไรเอ่ย มายัง อ่านมาละ
Smile one Unit two My School Things.
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise one. Listen, point and say.
Pen. Book. Notebook. Pencil. Chair. Ruler. Desk.
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวคุณครูมินี่ทวนให้อีกหนึ่งรอบนะอ่ะเรามาดูอันแรกกันเลยค่ะ อันแรก ปากกาเนาะปากกาภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า pen pen โอเค อ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ ต่อไปเก้าอี้ เก้าอี้ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า chair chair โอเค ต่อไปหนังสือหนังสือภาษาอังกฤษอ่านว่า book Book โอเคเนาะ ต่อไปไม้บรรทัด ไม้บรรทัดภาษาอังกฤษว่า ruler ruler โอเคเนาะ ต่อไป notebook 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 แปลว่าสมุด โอเคค่ะ ต่อไปคำนี้ desk desk อ่า desk แปลว่าโต๊ะทำงาน และอันสุดท้ายค่ะ pencil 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 แปลว่าดินสอ โอเคเนาะ ซึ่งบทเรียนวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ My School Thing ก็คือสิ่งของที่เราพบเจอในโรงเรียนหรือว่าในห้องเรียนของเรานั่นเองเนาะคำแรกเมื่อกี้ก็จะเป็นมีปากกา เก้าอี้ หนังสือ ไม้บรรทัดต่างๆ โอเคค่ะ เรามาดูคำศัพท์ให้มากขึ้นกว่านี้กันเลย โอเคเนาะ เรามาดูข้อ สอง ไปพร้อมๆกันนะลูก Listen and number the picture ให้หนูเนี่ยอะไรนะคะอ่ะอ่านตามแล้วก็ใส่ตัวเลขลงไป เดี๋ยวเขาจะให้หนูเนี่ย listen listen ก็คืออะไรคะอ่า listen ก็คือฟัง และใส่ตัวเลข number the pictures ก็คือใส่ตัวเลขลงไปในไหน picture picture ก็คือรูปภาพเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ให้ตั้งใจฟัง โอเคเนาะ Let's begin โอเค อ่า
Students Book, Unit two, Lesson one.
อื ม
Exercise two. Listen and number the pictures.
Number one, a ruler.
A ruler,
Number two, a pencil.
a pencil,
Number three, a pen.
a pen,
Number four, a desk.
a desk,
Number five, a notebook.
notebook,
Number six, a book.
a book, a book,
Number seven, a chair.
a chair, a chair อ่าโอเค อ่าเรามาดูกันเลย เมื่อกี้เขาบอกว่า number one number one คืออะไรคะ คือเลขอะไรเอ่ย อ่า เลขที่หนึ่ง number one อันดับแรก number one a ruler a ruler อ่า ใส่ a เข้าไปเห็นไหมคะ a ruler แสดงว่ามีไม้บรรทัดกี่อัน อ่า มีไม้บรรทัดอยู่หนึ่งอัน ต่อไป number two two แปลว่าอะไรเอ่ย T W O two แปลว่าอะไรนะ อ่าสองใช่ไหมคะ number two โอเค number two a pencil A pencil อ่า a pencil แปลว่าดินสอ อ่ะ ดินสอกี่แท่งอ่ะ ใช้อ่ะ อ่า ดินสอหนึ่งแท่ง โอเค ต่อไป number three number three three H R double E three สามโอเค number three a pen a pen อ่า a pen แปลว่าปากกา ต่อไป number four number four อ่าดูซิคืออะไรเอ่ย อ่า โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานอ่านว่า a desk a desk อ่า โต๊ะทำงาน ต่อไป number five F I V E five ห้าเนาะ อ่า number five คืออะไรคะ notebook a notebook a notebook อ่า อะไรคะ สมุด number six อ่า number six คือ a book a book หนังสือ และ number seven seven แปลว่าเจ็ดโอเค seven a chair a chair อ่า a chair แปลว่าเก้าอี้โอเคค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวคุณนี่จะเปิดคลิปเอ่อคำศัพท์เกี่ยวกับ my school thing ให้ดู อ่า อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อ่า มาแล้วตั้งใจฟังเด้อ โอเคเนาะ เดี๋ยวสอนเสร็จคุณนี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ในเพจเนาะ แปะลิงก์ YouTube อันนี้หนูสามารถกลับไปทบทวน แล้วก็อ่านออกเสียงตามได้ วิดีโอนี้จะฝึกออกเสียงแล้วก็ฝึก spelling spelling แปลว่าสะกด อ่า เรามาดูกันซิ
Everyone, welcome back to my video. Lesson today is vocabulary for my school things. สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูมินนี่อีกแล้วใน English by Minnie ค่ะ เรามาดูบทเรียนวันนี้กันเลยนะคะ บทเรียนวันนี้ก็คือ My School Things My School Things อ่า My School Things ก็คือสิ่งของที่อยู่ในโรงเรียนของฉัน สิ่งของที่อยู่ในโรงเรียนของฉัน อ่า พร้อมแล้วเรามาเข้าสู่บทเรียนวันนี้กันเลยค่ะ Let's begin. First, pencil pencil ดินสอ ดินสอ Spelling P E N C I L pencil ดินสอ Ruler, ruler ไม้บรรทัด ไม้บรรทัด Spelling R U L E R ruler ไม้บรรทัด Book, book หนังสือ หนังสือ Spelling B O O K book หนังสือ
เรียนทำแบบครูแอนเนี่ย
Notebook, notebook สมุด สมุด Spelling N O T E B O O K notebook. Chair, chair เก้าอี้ เก้าอี้ Spelling C H A I R chair เก้าอี้ Desk, desk โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงาน Spelling D E S K desk โต๊ะทำงาน Pen, pen ปากกา ปากกา Spelling P E N pen. Color pencil, color pencil ดินสอสี ดินสอสี Spelling C O L O R P E N C I L color pencil. Eraser, eraser ยางลบ ยางลบ Spelling E R A S E R eraser อ่า เป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็คือ vocabulary for my school thing ก็คือคำ
อ่า จบไปแล้วนะคะสำหรับอะไรเอ่ยอ่า vocabulary for my school things นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้
อ่า sorry sorry เนี่ยก่อนลูก
อีก แล้วใน ค่ะ
อ่า ก็คือ vocabulary for my school things นั่นเองเนาะอ่ะให้หนูเนี่ยมันกลับไปทบทวนนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะ What have you learned from today? What have you learned from today? อะไรคะ แล้ววันนี้เรียนเรื่องอะไรไปนะ อ่า My school things ก็คือสิ่งของที่อะไรคะ สิ่งของที่อยู่ในโรงเรียนของฉันอ่ะเดี๋ยวคุณครูมินนี่จะขอสั่งการบ้านเนาะ วันนี้เราจะทำในแบบฝึกหัดนี่ เราจะทำในเล่มนี้เลย อ่า Smile one นะ เราจะทำในแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีส้มๆนี้เลยเนาะ เห็นไหมคะ อ่า เห็นคุณครูมินนี่ไหมเอ่ย อ่า ให้น้องหนูเนี่ย open your book on um, on page fourteen นะคะ ให้เปิดหนังสือหน้าที่ สิบสี่ ค่ะ Open your books on fourteen page นะคะ ก็คือเปิดหนังสือไปที่หน้า สิบสี่ เนาะ วันนี้คุณครูมินนี่ขออนุญาตให้สั่งงานก็คือสั่งหน้า สิบสี่ หน้า สิบห้า แล้วก็ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ วันนี้จะขอสั่งงานอีกรอบหนึ่งก็คือ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทั้งหมด สี่ หน้านะคะอ่ะเรามาดูหน้าที่ สิบสี่ กันก่อน หน้าที่ สิบสี่ นะคะ ง่ายๆเลยให้หนูเนี่ยเขียนตามรอยเนี่ยลงไป ต่อไปดูหน้าที่ สิบห้า ค่ะ ให้หนูเนี่ย read and draw ให้หนูเนี่ยอ่านแล้วก็วาดรูปอ่ะเขามีคำศัพท์มาให้ข้างล่างใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย อ่ะเขามีคำศัพท์มาให้ด้านล่างแล้วให้หนูเนี่ยทำการวาดรูปเข้าไปในคำศัพท์ เช่นคำว่าเอ่อ a pencil a pencil a pencil แปลว่าอะไรคะอ่าดินสอ หนูก็วาดรูปดินสอ ต่อไปสมมุติข้อห้าอ่าข้อห้าอ่านว่า a chair a chair แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเก้าอี้ หนูก็วาดรูปเก้าอี้ลงไป โอเค ต่อไป เปิดหนังสือไปที่หน้า สิบหก ค่ะ sixteen โอเคเนาะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สิบหก เขาให้หนูเนี่ย trace and write the answer เขาให้หนูทำยังไงคะอ่าเขียนตามรอย แล้วเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไป อ่ะ หนูดูหน้า สิบหก นะลูก เขามีคำตอบมาให้ด้านบนหมดแล้ว เห็นไหมคะ อ่าเขามีคำตอบมาให้ด้านบนหมดแล้ว เขาให้หนูเอาคำตอบด้านบนเนี่ยลงมาเติมด้านล่าง แล้วเห็นที่อันนี้ไหมคะเนี่ย อ่า is a นี่เห็นไหม เขาเป็นพิมพ์ตัวซีดมาให้ ให้หนูเนี่ย เอาดินสอของหนูเนี่ย เขียนตามรอยลงไป โอเคเนาะ อ่า ไหนเจอไหมคะ อ่าจากนั้นก็เอาคำตอบข้างบน answer เนี่ย ข้างบนเนี่ยลงมาเติมข้างล่าง ต่อไปหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ Draw then text and write the answer ให้หนูเนี่ยทำยังไงคะอ่าให้หนูเนี่ยวาดรูปต่อจากเขาให้เต็ม จากนั้นก็เขียนคำศัพท์ลงไป อ่าดูค่ะ What's this? ครูมินนี่สอนไปหรือยังเรื่อง What's this? อ่าสอนไปแล้ว What's this? การตอบก็เป็น Is a อะไรคะ pencil Is a book เห็นไหมการตอบมีอยู่สองแบบเนาะครูมินนี่สอนไปแล้ว โอเคเนาะอ่าสรุปการบ้านมีทั้งหมดในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะลูกมีทั้งหมด สี่หน้า โอเคเนาะให้ทำวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำไปเนาะทำหน้า สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เดี๋ยวรายละเอียดเนื้อหาจะแปะไว้ที่ใต้โพสต์อีกทีหนึ่งโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องพูดคำว่า say goodbye and see you again next time. Bye bye อย่าลืมทำการบ้านนะลูก ว่างๆก็นี่เปิดดูคลิปคุณครูมินนี่ ฝึกทบทวนฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ บาย.